บรรยากาศตอน8 โมงเช้า ไปส่งลูกชาย ที่โรงเรียน แดดจ้าเลยค่ะวันนี้ หนาวนิดหน่อย ไม่มาก อากาศดีเลยแหละ ทางกลับบ้านนะอีกทางนะคะ ถ้าจะไปทางถนนไฮเวย์ รถติดมากเลยค่ะ ก็เลยมาทางลัดอีกทางหนึ่ง ถ้าไปทางนั้นกลัวว่า พ่อจะไม่ทันทำงาน เพราะว่า ไปทำงาน9 โมงครึ่ง ก็เลยมาทางลัดนะคะ
ต้องจำทางเลี้ยวได้มีที่เลี้ยวด้วย
ก็เลยมาทางลัดนะคะเนี่ย คือลัดแบบตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆจนแบบไปถึงหมู่บ้านตัวเองเลยค่ะ ไม่ได้ขึ้นไฮเวย์ freeway นะคะ ทางนี้ก็จะแบบ ชิลๆรถไม่เยอะ8 โมงเช้า สบายๆบ้านนอกนิดนึงนะคะ คนอยู่เยอะนะเนี่ย ไม่ได้ว่าไม่อยู่ ไม่มีคนอยู่ เนี่ยค่ะ
บ้าน
บ้านคน ก็ไม่ถึงขนาดเยอะนะคะ ส่วนตัวส่วนตัว <coughs> คนทำสวนทำไร่จะอยู่แถวๆนี้นะคะ แดดส่องเลย ทางนี้ก็ จะบ้านคนค่ะ อยู่นอกๆมาหน่อย
ขากลับกลับมานี่ดีกว่าขามาน่าจะมานี่ดีกว่า
ถ้าไปขึ้น highway freeway ตอนนี้รถติดมากๆนะคะ อย่าติดยาวเลยแหละ ก็เลยหาทาง กลับ
ตรงนี้เหรอวะ ใช่ไหม
หาทางกลับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะ
ใช่ใช่จำได้ นี่เรียกทางนี้ถูกแล้วถูกแล้ว เพราะครั้งที่แล้วแม่ ขับไปเลยไปนู่นนะแล้วก็ยูเทิร์นกลับมานี่ อ๋อมี school รับบัสมารับเด็กแถวๆนี้ด้วย โอ้โห นี่นะ ใครบอกว่า บ้านนอกเขาก็มีนะ ไม่ใช่ว่าจะในเมืองหมดนะอเมริกาเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยบ้านนอกจริงๆนะ นี่ความเป็นอยู่ของเขาเนี่ย
2 นาทีแล้ว
อืม
9 นาทีแล้ว
เนี่ยเลี้ยวโอ้ <laughs> บ้านนอก ทางกลับบ้าน
ไม่ใช่บ้านนอกป่า
ป่า
ป่าไม่ใช่บ้านนอกป่าเรียกว่าป่า
กันนั่นแหละคนอยู่แถวนี้ก็มีนะคะใช่ว่าไม่มีนะ นี่ทางนี้นี่ดู เห็นเป็นป่าเป็นอย่างเงี้ยนึกว่าไม่มีคนอยู่เหรอมี นี่ นี่ก็น่าจะเป็นไอ้นี่ รถ ambulance น่ะ ไม่ใช่ ambulance รถอะไรวะดับเพลิง นี่กำลังสร้างบ้านนะคะเนี่ย ตรงนี้กำลังสร้างบ้าน เข้ามาสร้างข้างในอันนี้คืออะไร เมดินาโอ้โรงเรียน โรงเรียนกำลังจะสร้างโรงเรียนเฮ้ยเมื่อกี้นี่
ใช่ใช่ใช่
กำลังจะสร้างโรงเรียนนะคะ โรงเรียนต่อไปก็มาอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นโรงเรียนmiddle school นะคะ เห็นเมดินะเขาเขียนป้ายไว้ จะสร้างโรงเรียนเพิ่มโอ้ดีแล้ว ครูพิงก็เรียนตรงนี้แล้วไม่ต้องไปถึงคอสบิลน่ะนะ <laughs> น่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมหรือประถมไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเขากำลังสร้างโรงเรียน เขียนป้ายติดไว้ ค่ะ
10 นาที
นี่ค่ะถึงหมู่บ้านของตัวเองแล้ว นี่นะคะนี่ หมู่บ้านที่อยู่นะคะ ใหญ่นะหมู่บ้านที่อยู่ นี่ หมู่บ้านของที่อยู่นะคะ นู่นบ้านของ เราก็อยู่ฝั่งนู้นค่ะ กว้างใหญ่นี่ก็รถโรงเรียนนะคะ น่าจะเป็นรถโรงเรียนของเด็ก ม.ปลายนะคะ high school 8 โมงแล้วนี่น่าจะเป็นของเด็กม.ปลาย เพราะเด็กม.ปลาย เขามารับนักเรียนนะคะ เนี่ย
10 นาที
รถโรงเรียนเขาแบบ ปลอดภัยมากเลยค่ะมี ทาง
นาที
รถแบบ ทางออกฉุกเฉินอะ
4
ทุกมุมเลยค่ะ
2 2
Lucky River อ๋อตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้บ้าน นี่บ้านของ มันก็อยู่ใกล้ถึงอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ตอนเช้าก็พามาดูบรรยากาศ ไปรับลูกแล้วก็ ไม่มีอะไร ไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ